สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เหลือเวลาอีกไม่นานนะครับ10 กว่าวันนะครับประมาณ 2 อาทิตย์ เราจะได้รับชมการแข่งขัน ฟุตบอลนะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ใน FIFA Day International A Match 2 แมตช์นะครับคือในวันที่ 14 พฤศจิกายน ทีมชาติไทยเราจะลงสนามพบกับทีมชาติเลบานอน และในวันที่ 17 พฤศจิกายน ทีมชาติไทยเราจะลงสนามพบกับทีมชาติสปป.ลาวครับ ครั้งนี้นะครับ ทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยได้เลือกสนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตนะครับหรือธรรมศาสตร์สเตเดียมเป็นสถานที่จัดการแข่งขัน ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่สำคัญพอสมควรครับของทีมชาติไทยในอีก ครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราชูถ้วยคิงคัพไป ผ่านไปนะครับที่สงขลา ทำให้แฟนบอลทุกคนมีความสุขกันทั่วหน้านะครับสำหรับทีมชาติไทยเรา การแข่งที่สงขลาเป็นการเล่นค่อนข้างที่จะ มีการเล่นที่ประทับใจนะครับเพราะว่านักเตะของเราได้รวบรวมทีมที่ค่อนข้างจะดีที่สุดเลยในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์สตาร์เก่าหรือว่านักเตะดาวรุ่งรุ่นใหม่ขึ้นมา ครั้งต่อไปนะครับในการแข่งขันที่ ธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ย ก็เป็นการแข่งขันอยู่ในย่านกรุงเทพปริมณฑลเรานะครับก็คิดว่าแฟนบอลคงจะเข้าไปติดตามชมจำนวนมากซึ่งคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ อธิบายถึงราคาตั๋วนะครับ ถึงการจัดจำหน่ายวิธีการซื้อ ที่จะเข้าไปชมนะครับซื้อตั๋วเข้าไปชมการแข่งขันครั้งนี้ก็หวังว่าจะได้รับแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องนะครับชาวกรุงเทพรังสิตปทุมธานีนะครับบริเวณนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็น ที่ที่เราสามารถไปชมเกมได้สะดวกพอสมควรครับสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพ การแข่งขันครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งครับอย่างที่ผมเคยพูดมาแล้วครับว่า ขณะนี้นะครับทีมชาติไทยช้างศึกของเราโดยเฮดโค้ชมาซาดะอิชิเนี่ย ได้ทำผลงานมาอย่างดีเยี่ยมนะครับใน ระยะเวลา10กว่าเดือนที่ผ่านมา11เดือนนะเข้าถึงเดือนที่11แล้วล่ะเดือนนี้นะครับ หลังจากที่อิชิได้มา ในตำแหน่งเฮดโค้ชนะครับในการคุมทีมชาติไทยแข่งขันมาเรื่อยครับตั้งแต่เอเชียนคัพมาถึงคัดเลือกฟุตบอลโลก แล้วก็มาทัวร์นาเมนต์ย่อยๆอย่าง LP Bank Cup ที่ผ่านมาที่เวียดนาม แล้วก็มาทัวร์นาเมนต์ล่าสุด ก็คือการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพ และเราก็สามารถประสบความสำเร็จ นะครับใน การแข่งขันครั้งล่าสุดคือได้ครองถ้วยพระราชทานคิงคัพ ก็ในรอบหลายปีครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวคราวที่ค่อนข้างที่ทำให้แฟนบอลไทยมีความสุขมาก รวมทั้งแรงกิ้งฟีฟ่าเราขึ้นมาถึงอันดับที่96ของโลกแล้วตอนนี้ นะครับในปีที่แล้วเราอยู่ที่อันดับ 115 เราขึ้นมาถึง 19 อันดับครับ 19 อันดับ 20 อันดับนี้นะครับเป็นสถิติที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบ 16 ปีนะครับ และมันยังไม่หยุดแค่นี้ครับเพราะว่ารูปแบบของทีมชาติไทยเราตอนนี้ไม่ใช่รูปแบบชั่วคราวแต่มันเป็นการปูพื้นฐานมาอย่างหนักแน่นครับโดยโค้ชมาซาดะอิชิโดยระบบ Japan Way ซึ่งผมพยายามที่จะอธิบายท่านฟังมา พอสมควรแล้วครับว่า ระบบนี้มันไม่ใช่ระบบที่เราจะมาดูเกมว่าชนะหรือแพ้ หรือเราจะมองแค่นั้นแต่สิ่งที่มันลึกๆอยู่ในทีมชาติไทยแล้วก็การโค้ชของอิชิเนี่ย มันเป็นเรื่องของการปูรากฐาน ความรู้สึกนะครับ passion ต่างๆวิธีคิดเกี่ยวกับการเล่นในเกมฟุตบอลนะครับแล้วก็รวมทั้ง สภาพแวดล้อมต่างๆครับที่ทาง FA Thailand โดยมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ย ได้ปูรากฐานไว้ทั้งหมดเลยครับในระยะเวลาประมาณ8เดือนที่มาดามแป้งขึ้นมาดำรงตำแหน่ง ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย ฟุตบอลของประเทศไทยเราเนี่ย ได้รับการวางรากฐานอย่างค่อนข้างที่จะเป็นระบบครับ ในเวลา 8-9 เดือนที่ทำงานมาเนี่ยนะครับมาดามแป้งขึ้นมาดำรงตำแหน่ง นะครับประกอบกับคณะกรรมการชุดใหม่อุปนายกนะครับประธานเทคนิค ทุกคนครับทำงานอย่างเข้มแข็ง ก้มหน้าก้มตาทำงานมาใน การทำงานค่อนข้างจะยากลำบาก เพราะมันเป็นการติดลบครับมันเป็นการแก้ไขปัญหาทั้งหมดเลย แต่ผลงานที่ออกมาในรอบ10เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันกลับเป็นผลงานที่ตรงกันข้ามกับความยากลำบากครับ เราขึ้นมาอันดับที่สูงของโลกและตอนนี้ยังมีท่าทีจะขึ้นไปอีกเรื่อยๆครับ และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่านะมันข้ามจุดที่แย่ที่สุดมาแล้ว แล้วก็ที่ผ่านมามาซาดะอิชินะครับทำงานมา ในลักษณะที่ผ่ากระแสมาพอสมควร เพราะว่านะครับเราชาวไทยนะครับพี่น้องเราเนี่ย ทุกคนเนี่ยเคยชินกับการดูทีมไทยเล่นเกมบุก เล่นอย่างสนุกสนานนะครับในการเอาชนะคู่แข่งขันแล้วก็แพ้อย่างง่ายดายอย่างเหลือเชื่อในบางแมตช์ แต่นะครับหลังจากที่อิชิมา ดำรงตำแหน่งเฮดโค้ชทีมชาติไทยเราเนี่ยเกมของทีมชาติไทยเราเปลี่ยนครับ เรามีความระมัดระวังนะครับเราใช้สมาธิในการเล่นมากขึ้น รูปแบบการเล่นเราละเอียดมากขึ้น และนักเตะทุกคนเนี่ยก็มีความคิดที่เริ่มแปรเปลี่ยนนะ ซูเปอร์สตาร์ก็ช่วยกันวิ่งแล้วนะครับ และ speed บอลเราก็เพิ่มขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่วางรากฐานมาเนี่ยมันทำให้ทีมชาติไทยเรา ก้าวเดินขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับเหมือนกับกำลังที่จะขึ้นมาในจุดที่ควรจะเป็นของทีมชาติไทยของเรา ตอนนี้เราอยู่ที่อันดับที่ 96 ครับ ใน Elo System นะครับ Ranking เนี่ยที่เป็น Ranking อีกสถาบันหนึ่งนะของโลกที่ให้จัดอันดับนะครับ การกีฬาในระดับโลกเนี่ยเขาให้เราอยู่ที่ 92 นะครับ เหนือจีนจีนอยู่ที่ 110 นะครับสำหรับ Elo Ranking นะ ที่จัดอันดับโลกในประเภทกีฬาต่างๆเนี่ยแต่ใน Ranking FIFA เราอยู่ที่อันดับ 96 จีนอยู่ที่อันดับที่ 93 ที่ผมพูดถึงจีนเพราะว่าอยู่ในย่านเอเชียด้วยกันครับแล้วมันเกี่ยวอะไรครับกับ International A Match ที่กำลังจะถึงนี้เกี่ยวแน่นอนครับ เพราะตอนนี้เนี่ย จีนนะครับยังมีพันธะ ออกมาไม่ได้ครับอยากออกก็ออกไม่ได้เข้ากรงเสือแล้วต้องอยู่ตรงนั้นแหละ จีนต้องก้มหน้าก้มตานะครับแข่งคัดเลือกฟุตบอลโลกต่อไปในรอบ18ทีมที่เขาปรารถนาจะเข้าไปนั่นแหละ เขาอยากเข้ากรงเสือเขาก็ต้องอยู่กับกรงเสือนะครับออกยังไม่ได้ครับยังไม่ถึงกำหนดเวลา จนกว่านะครับ จนกว่าเขาจะแข่งครบแมตช์ นะครับกว่าจะแข่งครบแมตช์ก็ไม่รู้ว่าจีนจะเจออะไรอีก เพราะว่าทีมนะครับที่อยู่ในระดับเอเชียในรอบ18ทีมสุดท้ายล้วนแล้วแต่เป็นทีมที่แข็งแกร่งทั้งสิ้น และจีนเองเนี่ยก็พ่ายแพ้มาตลอดเพิ่งมาชนะได้เกมเดียวในแมตช์ที่ชนะทีมชาติอินโดนีเซียในบ้านครับ ดังนั้นนะครับ ในนัดต่อๆไปซึ่งเหลืออีกเกือบครึ่งหนึ่งนะอันนี้เลยครึ่งมาแค่แมตช์เดียวนะ ยังต้องวนกลับไปแข่งอีกรอบหนึ่งกับทีมเดิมนั่นแหละครับ ทีมที่พ่ายแพ้มาอย่างยับเยินนะ โอกาสที่จีนจะพ่ายแพ้และร่วงลงมาจึงมีสูงมากเพราะว่า มันเป็นแมตช์บังคับที่จีนหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องแข่ง ในขณะที่ทีมชาติไทยเราถึงไม่ได้เข้ารอบ18ทีมสุดท้ายแต่เรามีสิทธิ์เลือกทีมที่แข่งใน International A Match ถึงคะแนนจะน้อยกว่า คะแนนจะน้อยกว่าต้องขอบคุณครับเพื่อนที่มาคอมเมนต์ น้อยก็ต้องเอาครับ น้อยดีกว่าไปแข่งคะแนนได้เยอะแล้วแพ้แล้วติดลบครับ นี่คือความจริง เช่นเดียวกันกับทีมชาติรัสเซียที่เข้ามาแข่งกับบรูไนเนี่ย ได้น้อยก็เอา ขอให้ชนะ ทีมชาติไทยก็ประมาทเลบานอนไม่ได้ครับที่เราจะแข่งขันด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการแข่งขันใน International A Match ในเดือนพฤศจิกายนจึงสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าเราเก็บคะแนน ranking FIFA ได้2แมตช์ และใน AFF เนี่ย เราทำผลงานได้ดีอีกนะ ถึงต้นปีหน้านะเรามีสิทธิ์แซงจีนได้เลยครับ ตรงนี้จะกลายเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งหลังจากสมาคมฟุตบอลประเทศไทย โดยมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำได้ไปรับรางวัลนะครับ สมาคมฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งเอเชียนะครับระดับเพชร แซงหน้าจีนกับเวียดนาม ทำให้เกิดความสั่นสะเทือนในย่านเอเชียเรานะ ทำให้ เกิดข่าวฮือฮานะครับว่าสมาคมฟุตบอลไทยเราปีนี้เนี่ย ขึ้นมาในระดับที่สูงมากแล้วก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมาก และที่น่าดูกันนั้นครับ ในแมตช์2แมตช์นะครับที่เราจะได้ชมหลังจากที่ผมรู้สึกว่าการมาเตะ นะครับของนักเตะ ของเราที่ค้าแข่งอยู่ต่างชาติจะลำบาก และใน AFF ในข่าวที่เรารู้สึกว่ามันเป็นข่าวร้ายแต่มันก็เป็นข่าวดีอยู่ในทีครับ เพราะว่า แบงค์สุพนัทเหมือนตานะครับก็จะเดินทางกลับมาจากเบลเยียมนะครับกลับมาร่วมทีมกับทางต้นสังกัดคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วก็ทาง เจ้าบุ๊กนะครับ ก็จะกลับมาจากอุระวะเรดไดมอนด์เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นนะครับนักเตะ2คนเนี่ยมีโอกาสอย่างยิ่งที่จะได้ร่วมทีมในศึก AFF ครับ ในปลายปีนี้นะครับ ที่แข่งขัน 2 เดือนนะธันวาคมถึงเดือนมกราคม ดังนั้นโอกาสที่เราจะเก็บคะแนน นะครับใน ranking FIFA ถึงแม้จะน้อยนะใน AFF แต่เราก็ต้องเก็บ ถ้าเก็บได้ก็ได้ประมาณ 8-10 คะแนนครับถ้าเกิดเราทำผลงานได้ดี บวกกับอีก 6 คะแนนที่เราจะเก็บใน International Match เดือนพฤศจิกายน มีโอกาสอย่างยิ่งครับที่เราจะแซงจีนและซีเรีย นะครับแซงซีเรียแซงยากหน่อยแต่จีนเนี่ยไปเข้ากรงเสือให้เราแล้ว เขาเข้ากรงเสือแล้ว โอกาสร่วงเขามีครับเขาจะร่วงมาบวกกับแรงที่เราขึ้นเนี่ย ไม่แซงตอนนี้ไม่รู้จะแซงตอนไหนแล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วครับให้กำลังใจครับวันที่14กับวันที่17ทีมชาติไทยเราแข่งขันในแมตช์สำคัญ และเรากำลังจะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆเราจับตามองให้ดีนะครับช่วงนี้ ทีมชาติไทยของเราเนี่ยกำลังก้าวหน้าไปอย่างยิ่ง และจะก้าวต่อไปเรื่อยๆนะครับขอกำลังใจจากพี่น้องครอบครัวฟุตบอลไทยด้วยนะครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์